สบายดีสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี บ่าวลาวเซโนเนาะมื้อนี้ก็มือดีได้มื้อนี้เฮาสิมาอันนั้นเนาะเนาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีได้มื้อนี้เฮาสิมาอันขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่เพิ่นติดตามเฮาครบเอ่อ หนึ่งพัน คนเนาะแต่ว่าคลิปเฮามันกลาย หนึ่งพัน คนแล้วเนาะตอนนี้เกือบเอ่อ สองพัน กว่าคนแล้ว แล้วก็ชั่วโมงก็ ห้า ห้าพันห้าร้อย ชั่วโมงแล้วเนาะกลายโอ้ดีใจหลายเนาะที่ เอฟ ซี เพิ่นกดติดตามเฮาเนาะให้ผ่านผ่านตอนนี้ก็ผ่านอันการสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เพิ่นอ่ากดติดตามเฮาเนาะเฮาสุกบ่ซอยแนวเฮาบ่เก่งดอก
คือช่องบ่าวอ้ายหากาวผ่านกดสดๆร้อนๆเลยเนาะพี่น้อง
หาสะ มันมากเลย
ผ่าน สี่พัน ชั่วโมงแล้วก็ผ่านผู้ติดตามเนาะ และบัดนี้สาวสุกก็ได้ซอยบ่าวอ้ายในการยืนยันอิหยังเรียบร้อยแล้วในการเปิดโฆษณาตอนนี้นะเปิดโฆษณาได้เรียบร้อย
ยืนยันตัวตน
เปิดแล้วปุ๊บเฮาก็มาอัดคลิปปั๊บเลยเนาะพี่น้องบ่าวอ้ายก็ดีใจอย่างแฮงเลยสาวสุกก็ซอยจนสุดความสามารถพี่น้องจนปวดหัวกับหม่องในสองสามมื้อมานี่เนาะแบบมันเป็นกฎใหม่ในการอันเฮ็ดช่อง
ดีใจหลายเนาะ อืม
YouTube มันเลยยากจากที่สาวสุกเคยสร้างมาเนาะช่องบ่าวอ้ายหั้นนะตอนนี้ก็ถือว่าป้าโล่งอกโล่งใจพี่น้องเอ้ยบ่าวอ้ายก็สิได้ลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแบบรัวๆเลยบาดนี้
ดีใจหลายเนาะโอ้ย
แม่นเดี๋ยวจักหน่อยบ่าวอ้ายก็สิลงคลิปถัดไปเลยเนาะพี่น้องในการเดินทางมาประเทศไทยเนาะ
แม่นแหละเปิดโฆษณาบ่ได้เฮาก็ยังบ่ได้ลงคลิปเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็สงสัยอ้าเฮาหายไปไสเด้ว่าคือบ่ลงคลิปเลยเนาะ
แม่น แบบว่าเฮาก็กำลังแบบศึกษาข้อมูลหั้นนะพี่น้องศึกษาข้อมูลในการเปิดโฆษณาหั้นนี่ก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะตอนนี้เปิดได้แล้วโล่งอกโล่งใจสบายใจแล้วพี่น้อง
แม่น อืม
สาวสุกก็ดีใจนำบ่าวอ้ายขนาดเลยช่องบ่าวอ้ายผ่านกฎเรียบร้อยแล้วบ่าวอ้ายก็แบบตื่นเต้นพี่น้อง
บัดนี้ก็
บ่เคยมีช่อง
ใครแน่เนาะสิได้มีรายได้เติมนงเติมเน็ตบ่ไป
เนาะ
<laughs> เฮาก็บ่มีเน็ตเนาะแต่ละมื้อ
อ่า แม่น
อันอยู่เรือนน่ะเติมบัตรอ่าสี่สิบบาทลงคลิปอะเกือบสองมื้อหรือว่ามื้อหนึ่งเนาะเพื่อจะได้ลงเห็นบ่คลิปอันมันจะได้ลงอันต่อกันอืม
แบบว่าเพื่อสิดาวน์โหลดคลิปลงได้ใช้เวลาประมาณสองวันพี่น้อง
แม่นเน็ตเฮาบ่ดีเนาะแล้วเฮายังบ่มีทุนบัดนี้เออมีทุนเน็ตแรงๆแหน่ก็สิเติมเน็ตอันโปรดีๆเลยเนาะลงเนาะ
อันเงินเดือนก็ยังบ่รู้ว่ามื้อใดดอกพี่น้องอันนี้ก็คือผ่านกฎผ่านโฆษณา
อืมผ่านกดแม่น
เนาะแบบว่าอันผ่านโฆษณาค่อยๆเก็บเหรียญไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยแบบเอาไว้เติมบัตรเติมเบอร์สะสมไปพู้นแหละถ้าว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะเพิ่นเห็นโฆษณาก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าว่อ้ายแหน่เด้อพี่น้อง
แม นฝาก ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพอได้เน็ต
เนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้ายแหน่
<laughs> โดยโดย
ตอนนี้ผ่านกฎเรียบร้อยแล้วดีใจขนาดพี่น้องเอ้ย
มาเฮาก็สิมีแนวเลี้ยงเพิ่นได้อันเพิ่นเฮ็ดให้เฮาอันเพิ่นปวดหัวเนาะเอ้าซื้อส้มโอมาปันเพิ่นกินเนาะกินส้มโอ
บ่าวอ้ายบ่าวอ้ายเข้าตลาดพี่น้องเข้าตลาดแล้วซื้อส้มโอมาแซ่บอยู่บ่ส้มโอนี่เนาะ
แม่น อืมส้มโอแซ่บเลย
กับอิหยังไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานแซ่บๆเลยเนาะ
ลอยกินมาแล้วหน่อยหนึ่งตอนปิ้งหิวพี่น้อง
อืม ส้มโอนี่แซ่บแซ่บเลย ส้มโอพันธุ์น้ำน้ำผึ้ง
พันธุ์โอ้ยุงแซ่บบ่หวานบ่
หวานหวานแซ่บ
ตอนมื้อนั้นหั้นนะแม่ว่าเพิ่นอันไผก็โตเกียวมาฝั่งไทยเนาะมีฝากมาให้แซ่บๆส้มโอตัวนั้นก็อันนี้อันเดียวกันบ่อันเดียวกันเนาะ แต่ว่าอันนั้นหน่วยใหญ่
อันนี้ก็แซ่บ
อันนั้นหน่วยใหญ่กว่า
อยากห้วยแล้ว
อืม
โอ้ยังห้วยแล้วอันนี้หน่วยน้อย
อยากเบิดยามแล้ว
บรรยากาศดีขนาดต้นไม้อ้าควายควาย ไปเบิ่งไป
ควายกำลังสิบุมา
อืมควายกำลังกินหญ้า
บัดนี้บ่าวอ้ายก็สิมีกำลังใจขึ้นพี่น้องมีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปเนาะ
อ่า
แต่เก่าก็ถ่ายไปแบบ <laughs> เออ
ถ่ายไปบ่ฮู้ว่าจั่งใดครับ
บ่ฮู้อิหยังบ่ฮู้ว่าช่องสิเป็นจั่งใดสิผ่านหรือบ่หั้นนะ
ดีแต่มีน้องสาวเนาะน้องสาวเพิ่นผ่านมาแล้วเพิ่นเฮ็ดให้ใครแน่เนาะถ้าว่าเราไปเฮ็ดเองนี่ป๊าคือสิยุ่งเลย <laughs> จักสิ
อันนี้ก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนได้พี่น้องจั่งเฮ็ดได้
อืม
ถ้าว่าเราบ่ฮู้หยังเลยนี่ก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ อัน พินนี่ก็ บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้รับ บ่ฮู้ว่าสาวสุกสิกรอกที่อยู่
พินนี่พินพินนี่แปลว่าหยังพินนี่
พินก็คล้ายๆแบบว่ารหัสที่เราสิมากรอกใส่บัญชี เพื่อเราสิอั่นรับเงินเข้าบัญชี
อ๋อ เราต้องได้ไปไปเปิดบัญชีบ่แม่นบ่
พิน แม่นกลับบ้านไปก็คือให้บ่าวอ้ายไปเปิดบัญชี ไว้ท่าเนาะ <laughs> แม่น
เฮ็ดบัตรประจำเอ่อบัตรประจำตัวจำตัวไว้เนาะ
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าจักจักเดือนสำหรับสาวสุกนะในการผ่านกฎมาเนาะพี่น้อง ก็ประมาณ สี่เดือน บ่ได้รับพินก็ได้ยืนยันผ่านอันบัตรประจำตัวเมื่อนี้บ่าวอ้ายก็จะได้ไปเฮ็ดบัตรประจำตัวไว้อีกเด้อเนี่ย
อืม
ย้านว่าบ่ได้พินคือสาวสุก เพราะว่าช่องสาวสุกน่ะบ่ได้พินพี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้สาวสุกก็เป็นคนมารับเฮ็ดช่องให้บ่าวอ้ายอีก ก็บ่ฮู้ว่าสิได้พินหรือบ่แต่ก็ใส่ที่อยู่ของประเทศลาวทั้งเบิดแล้วเนาะ อืมที่รับพินก็เป็นที่ไปรษณีย์เซโนก็มาลุ้นนำกันว่าช่องบ่าวอ้ายมื้อใดสิได้รับพินเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
อืม
ไส้กรอกอีสานแซ่บๆเลยเนาะมากินนำกันเด้อใครยังบ่เคยกินสามารถสั่งซื้อได้บ่เนาะ
<laughs> ซื้อได้อยู่
เพิ่นให้เคยกินแล้วไส้กรอกอีสานของไทยเนาะ
หือ โอ้หลายคนที่เพิ่นอยู่กรุงเทพนี่มันบ่แม่นอีสานเด้อซะ
มีได้
โอ้มีบ่
เพิ่นขายเพิ่นย่างขายมีทุก
มีเนาะ
อ๋อมีทุก
จังหวัด
อืม
จังหวัดเลยเนาะ
อืมกรุงเทพแห่งหลาย
ดังขนาดนั้นไส้กรอกอีสาน
กรุงเทพแห่งหลาย
แซ่บเจ้านี่แซ่บ
เราบ่มีกับแกล้มเนาะ อืม
เนาะ
บางเจ้าอยากเปรี้ยวนิดนึงเนาะแต่ตัวนี้พอดี
อันนี้เปรี้ยวหน่อยหนึ่ง
อืม กินกับกินกับมักเผ็ดดิบ
หรือว่าเราเรา เราปะโดนบ่
อันนี้ค่ะลูกใหญ่เด้อนี่เห็นกับเจ้าขายอยู่อันถนนคนเดินลูกเล็กๆส่ำลูกลูกชิ้นพี่น้องอันนี้หากินแบบ
น้อยน้อยนึงล่ะ
เต็มปากเต็มคำได้คำหนึ่งนี่อิ่ม
อืม
จังใดก็ให้บ่าวอ้ายถูๆไถๆไปนำกันนี่แหละพี่น้องซอยเพิ่นเติมบัตรเติมเบอร์ไปพู้นอีกประมาณ ห้าหก เดือนพุ่นได้อ้ายเอ้ยเพื่อจะได้รับเงิน
อืมบ่เป็นหยังเนาะถ่ายไปเลยเนาะ
<laughs> อืมบ่ต้องแบบคองคอยว่าสิได้รับไกลๆได้ใช้เวลาในการเฮ็ด YouTube นะ
อืม
ช่องสาวสุกตอนนั้นก็ยัง ห้าเดือน
เราก็ถ่ายไปเรื่อยเนาะ
อืม
หาทีมงานออกไปป่าไปดงเฮาสิหาทีมงานเฮาไป แล้วเฮือนก่อนเนาะแล้วเฮือนปั๊บเดี๋ยวเฮาสิมีคลิปลงหลายๆ
คือ บ่าวอ้ายก็อาจสิได้ออกไปนอกสถานที่เนาะไปถ่ายบรรยากาศแบบที่พี่น้อง
หลากหลายแหวกแนว แม่น
เอฟ ซี บ่เคยเห็น
แม่นแล้วธรรมชาติ
สิไปถ่ายทอดแบบบรรยากาศแบบตอนยังน้อย
ธรรมเออตอนยังน้อยที่เฮาไปเฮาสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ
เนาะ
ย้อนอดีตวัยเด็กอีก
แม่น
ย้อนไปเกือบอ่ะสิบ สิบกว่าปีที่แล้วเนาะสิบเอ็ด สิบสองปีที่แล้ว
อืม
สิไปเบิ่งภูเขาภูหยังงามๆพาเบิ่งเลยเนาะ
หลังจากบ้านเฮาเสร็จเนาะ
แม่น
<laughs> ยันควายบุเข้ามาพี่น้องเอ้ามันไผบ่เอาอันนี้ขึ้น
มันปลดกินนี่บ่บ่เป็นหยัง
บอกไอ้ปดเดี๋ยวจะหน่อยไปปิด
ปิดขึ้นได้จักหน่อยมาบ่เห็นควายจักโตพี่น้อง <laughs> ตอนนี้นะเจ้าของควายเพิ่นน่ะนะลุงตอมนะน่าสิอยู่ที่งานพู้นแหละ
แม่นเมาแล้วบ่จัก
อืมงานอัน
ยัง
งานแข่งเรือจักหน่อยเพิ่นมาบ่เห็นควายเพิ่นจักโตซวยเด้อเฮา
แรงๆ เขาลักปล่อยบ่
<laughs> จักโตก็ควายเราสาม
สาม เป็นเป็นควายหยังก็เพิ่นควายประกวดบ่
กล้วยงามเลยกล้วยงามเลย
บ่เด้อ
อ๋อควายงาม
ราคาแพงเลย
อืออืมควายอยู่ฝั่งไทยราคาแพงกว่าฝั่งลาวเนาะ
อืม
อืมเป็นควายสายพันธุ์ใหญ่ตัว
ฝั่งลาวเราน่ะประมาณโตสามหมื่นก็ว่าแพงแล้วได้พี่น้อง
อืม
อันอยู่อยู่ไทยนี่ป๊าคันควายพันธุ์ดีพันธุ์เถิกที่อันดาราเพิ่นเคยเลี้ยงหั้นนะ
พี่น้ำพี่น้ำเลี้ยง
น้ำพีรพัฒน์เนาะธีรพัฒน์น่ะ
ตัวละสองล้าน
อืมตัวละสองล้านบาทแล้วเพิ่นให้หั้นนะเพิ่นบ่อยากขาย <laughs> แม่น
อืม เพิ่นเว้าไว้ก่อนนะเพิ่นได้ยิน เพิ่นเว้าลองแซวๆไว้ลงในนั่นแหละเขาได้ยินบัดนี้มันจะเป็นได้ขายได้บัดนี้
แม่น ที่แรกเพิ่นคิดว่าคนสิสู้ราคานั้นบ่ได้แล้วบัดนี้เขาเจ้าสู้ได้ก็จำเป็นได้ขาย
อืม
สาวสุขเข้าใจความผูกพันที่เคยเลี้ยงมามันอิหยังก็อย่าที่แรกเราอาจสิบ่แพงบ่อิหยังพี่น้องบัดพอมาเลี้ยงแล้วมันแพงเดะผูกพันไปแล้วถ้าว่ามื้อหนึ่งบ่เห็นก็คือค้อยแหละเสียอันเสียใจแหละคิดฮอดแหละ
เดี๋ยวจักหน่อยเราสิไปรับน้องของเขาไปเบิ่งแข่งเรือเนาะรอติดตามในคลิปเนาะโอ้สิเบิ่งได้อยู่บ่เราถ่ายมันสิมีเพลงนะ
<laughs> ก็ไปลุ้นๆเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใด
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ก็ได้เราเราใส่เสียงพิณได้เลยบ่หมดเลยทุกคลิปยาวเลยอ่ะ
เบิ่งก่อน
จะไปเฮ็ดให้อันถ่ายเพื่อให้น้องน้อยปวดหัวนิดหน่อยนึงเนาะ <laughs> ให้ใส่เสียงพิณ
<laughs> ให้น้องน้อยเฮ็ดให้บ่
แม่นจะเราใส่เสียงพิณอะนะ
ใส่เสียงเพลงอันอื่นมากบ
บ่ต้องเอา เออแม่นละ
ประมาณจักโมงแต่ละเทื่อเพิ่นเคยลง
ไผ
งาน
งานหยัง
งานแข่งเรือนี่แหละ
งานปล่อยเฮือนี่ค่ะเป็น
เพิ่นเพิ่นแข่งเรือแล้วตอนเนาะกำลังได้ยินเสียงบุ๊ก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 แข่งอยู่สิบเอ็ดโมงเนาะปล่อยเรือเนาะ
เราก็สิเตรียม
มีมีสองมือมีสองมือเนาะแต่ว่าแต่ว่าเราสิได้กลับก่อนบัตรเราเบิดมื้อนี้เนาะ
แม่น อันพี่น้องตอนมาบ่าวอ้ายเพิ่นนั่นได้ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด่านฝั่งไทยเนาะสาวสุกนี่บอกให้เพิ่นถาม
อืม
ว่าขอ อยู่ต่อจักวันหนึ่งหรือสองวันนี่ได้บ่และเสียค่าปรับเอาแต่เก่าตอนที่ยังบ่เคยมีโควิดเนาะพี่น้อง
ห้าสิบบาท
ค่าปรับนะวันละห้าสิบบาทสำหรับปึ้มผ่านแดนชั่วคราวอะนะวันละห้าสิบบาทแล้วอันแล้วมื้อวานเออแล้วเพิ่นว่าแนวใดก็เอามื้อนะห้าร้อยบาทบ่มื้อหนึ่ง
ห้าร้อยบาท <coughs> โอ้
มื้อมื้อหนึ่งห้าร้อยบาทพี่น้องค่าแรงสมมุติว่าเรามาทำงานนี่วันละสองร้อยห้าสิบ สามร้อย เอาไปเสียค่าปรับบ่พอเด้อค่ะวันหนึ่งห้าร้อยบาทเพิ่นปรับ
เพิ่นแนะนำแบบนี้เพิ่นแนะนำว่าเฮากลับออกไปเลยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเข้ามาใหม่แล้วสิก็บ่แพงเนาะสองร้อยบาทเนาะ
ก็
ส
ส่ำเก่าส่ำเราเฮ็ดมาหั้นแหละ
รวมเบิดก็สามร้อยบาท กลับไปกลับมาเนาะค่าค่ารถอีกค่าปีรถหั้นนะค่าเฮ็ดบัตรขาวนั่นน่ะหก
อืม คล้ายๆแบบว่า
หกสิบ
เราเมือแล้วเรากลับมาใหม่หั้นนะเพิ่นบอกแบบซี้
แม่น
ถ้าบ่อยากเสียค่าปรับวันละห้าร้อยบาทบ่าวอ้ายก็เลยบ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวรออันเฮ็ดอันนั้น
<laughs> ก็เลยสิได้กลับ
เฮ็ดพาสปอร์ตก่อนจั่งสิมาดูโดนจักหน่อยเนาะกับอีกอย่างก็เฮาก็บ่มีงบแหน่ <laughs> บ่มีเงินเนาะปะเมื่อก่อน เมื่ออันเกี่ยวข้าวนำแม่หว่าก่อนแม่หว่าคองแล้ว
นะแม่ว่านำแล้ว
บ่มีไผขนข้าวเข้าแล้วเพิ่นว่านะย้านอันย้านย้านฝนตกห่ำ
เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องยังบ่ทันวิด
เบิดแล้วเบิ่งทรงนี่เบิดแล้ว
บ่
เบิดวิดฝนแล้ว
อาจอาจสิหลอยมาอีกก็มีหั้นนะแม่ว่าก็เลยอยากให้บ่าวอ้ายมาแบกข้าว
เออดุน น่าจะแม่นแต่ดีได้ปีนี้เฮามีรถไถขนก็สิบ่บ่เมื่อยปานใดเนาะ
อืม บ่แลรถไถขนแต่ว่าข้าวเราเกี่ยวรอบแรกนี่มันยังบ่มีทาง
เออรอบแรกนี่น่าจะเมื่อยอยู่
อืม รอบแรกนะมันอยู่เทิงสุดพู้นแล้วข้าวทางลุ่มยังเขียวอยู่
อ๋ออาจ อาจจะบ่เมื่อยจะรถไถโค้งไปเอาทางทางทางนั้นนะจื่อบ่
หึ
ออกทางนั้นไปโค้งเอาทางพุ่นขนเอาขึ้นรถไถเต็มรถไถแล้วก็มาเอามาเลยเออได้
โอ้ไปเอาทางพู้ คันมันเกี่ยวแล้วบาทเดียวได้
เออแม่นละ
หาไอ้คักเด้อมาเกี่ยวซอย
อืม
ออกไปเอาอยู่ทางนอกพู้นแม่ว่าไกลเติบอยู่ได้พี่น้องแบกข้าวมาเพราะว่าข้าวตัวที่มันสุกนี่มันอยู่แจหัวทางเทิงพู้นเด้
อืม
ป้าสาวสุกแบกข้าวแต่ละปีฮะอีลากอีเรือพี่น้องอ่ะตอนบ่อ้ายบ่อยู่แฮ่งแต๊กสู้ชีวิตขนาดเลยอืม
อืม อิ่มแล้วเนาะโจให้มีนางกินนำ
เอาไปกินอยู่อันนั้นไปงานเราจังบ่ได้ซื้อหยัง สาดก็หอบไปได้พี่น้อง
เรือลาวก็สิมาหลายเนาะเรือลาวแล้วก็อันนักท่องเที่ยวลาวเนาะสิมาหลายหลาย
อืม
เพิ่นขี่เรือหางยาวมาแต่ก็บ่ได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ดอกให้อยู่ในพื้นที่นั้นเนาะเพิ่นบ่ได้อันบ่เฮ็ดบัตรมาก็ได้
เพิ่นอนุญาตสองมื้อ
สองมื้อ
ในช่วงที่ว่ามีงานครับ
ที่แรกว่าที่แรกว่าอยากมานำเรือหางยาวเนาะมาเล่นอยู่นี่แต่ว่าย้านแล้วเราเฮ็ดบัตรมาดีกว่า
อืมตอนนี้เราก็เว้าหลายยายห่างมาหลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง
โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายด
ฝากเป็นกำลังใจีให้บ่าวอ้ายโดยการบ่ข้ามโฆษณาแหน่เด้อพี่น้องเพื่อให้เพิ่นมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะสบายด
สบายีดีบ๊ายบาย
บา ย